สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
สวัสดีจ้า
channel จ้า สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมครับเด็กบ้านหลังครัว
<laughs> ปลา
อันนี้ เมนูหยังโลกเมนูหยัง
ฝน ผู้ใดคือได้ปลาข่อใหญ่สรุป
ขอพอมาได้ใส่
เอาเอาคันหูว่าได้มาได้ไส มื้อเช้าแม่ไปตลาดพ้ออยู่ข้างทางมันบินขึ้นมากระดึบกระดึบมา
อืม
ปลากำลังลงสระปลามันบืนหาสระ อืม
มื้อนี้มี
เลย เฮ็ดหยังเขาเอิ้นนี่
แต่สะ
แปะสะปลาคอเด้อจ้ะ
แต่สะ
ไป
ลงมือแม่ลูก
เอาเลย นี่ของอีหลาบ่เผ็ด
มานปาก มานปากซะสอง
ขี่รถไป ขออนุญาตใส่มือ
เมืองเนื้อปลา ขาวๆ เอานะ ปลา
อืม
ขาว แล้วระวังสอกขวาเลย อ่ะสาว เอาเอาเลย
เอาบอกก่อนคำใหญ่โพด
ทำไง กิน อะไรครับมามากินน้ำกัน ตัวละโลกว่าเลยเนี่ย
โอ้โหเนื้อปลามา แน่นๆเลยเนาะพ่อ
อืม
อาลาคนละครึ่งกับแม่
เนาะแต่พอทีเด็ดอะ
พอที่เด็ดแล้วมันมีไข่บ่ล่ะลูก
จากใคร <laughs> ตายมาจากใครมัน
อืม มันดีเนาะ
อืมครับ สาน้ำกันนะครับนะ ไง อืม
ขอโทษด้วยจ้ามีเสียงแทรก ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ เพราะว่ามันออกไปไทย อยู่หน้าบ่ได้ไหมคะไปไทยในบ้านฝนกระตก
ฝนมันตก
ขอโทษ
ได้เลยอยู่บ้านเนาะ
ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ อืมพี่น้อง เผ็ดคักค่ะ
กินลูกกิน
แต่น้ำจิ้มลาบ่เป็น
อืม
แซ่บแซ่บ ปุ่นนะลูกเดี๋ยวครับปุ่นไปสาว น้ำจิ้มมาเด้อ เอาผักเอา กินได้หลาย
ค่ะอยู่ในบ้านเนาะค่ะมีเสียงรถแหน่
เพื่อนติดถนนไง
<laughs> ทำบ่ลูก
กินหลายลูกแซ่บเลย กินกินหลาย อืม แม่ได้เนื้อวะ
อืมเผ็ด
เนื้อแน่นๆได้ไหม อืมแซ่บ มันมัน กินห่อนแล้วแม่ซ่อนผักเอง
ขอบคุณค่ะ
ปลาร้า ระวังกลางนะลูก โอ้งาม กินลูกกิน เอากินลูก
มันเนาะพอเนาะ
อืม
มันดี
ปลากลังมัน ฝนกระตกเนาะแม่เนาะ
สิคำใหญ่แท้เนาะ
ฝนกระตกแห้งเลย ฝนตกแห้งเหลือเกินฝน ฝนตกฝนตกแห้งนะครับเนาะ นะครับมากินนะครับมาครับมานี่นะครับกินข้าวกับมันนี้นะ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ
อืมเผ็ดแซ่บค่ะค่ะ
แซ่บ
พอเอาแก้มปลาให้นะ
หืม
แก้มปลานี่มั้ง
อืมผมว่าแม่
อืม อืม
อืม จานนี้ให้ลูกต้องจดนะครับเนาะ
แก้มปลาจ้ะ
อืม แก้มยังไงครับ เอาโทษต้องให้ลูกสาวนะครับอ่ะ กินลูกกิน เสร็จแล้วครับ
อืม
กิน แซ่บบ้างไหม
แซ่บด้วยจ้ะ
มันมันเนาะปลาเนาะ
อืมเดี๋ยวเอาเนื้อปลาให้เพิ่นเบิ่ง
แซ่บบ่นะ
อืม
เนื้อปลางามๆ
สอนบ่ใครเนาะ
อืม
โอ้โหน้องฝนอะเอามือหยิบโซ่มั่งลูกนะ
ฝนกระตกพายุเข้าเนาะแม่พายุมันเข้า
โหใส่ปลาไหม
ปาด
เออเอาก็มาให้พ่อ
โอ้ มันหนาวดิลูกเด็กหน่อยกิน หนาวแห้ง
โอ้คำไง
อืม
อืม อืมแจ่วเผ็ด
ผักกระสด
คำโอโอค่ะ อืม
จำเลย อืม ดีแตก อืม
อ่ะอ่ะอืม เนื้อปลาเป็นร่อนๆอยู่ ค่ะ
อำลำตัวเนาะบัน
อยากตักให้แม่
มาอำลำตัวเนาะบัน
เอาพ่อ บู
โอ้ครับผม ครับ
อืมโคลา
ขอขอ โอ้ใส่มือเนี่ยเถอะหยิบเนี่ยเถอะ อืม ใส่เดี๋ยวอิ่มเลย พออิ่ม
อืม
ใส่ไง
อืมค่ะ
แซ่บมันมัน โอ้ยพออิ่มเลยลูกเอ้ย พอจะใส่ปลาใส่หนึ่ง ขึ้นไป แข็ง นี่ไว้พี่เฟิร์นกันเนาะ <laughs> อ่ะบอกเพิ่นลูก
อิ่มไปลูก
บอกเพิ่นแม่อิ่มเนาะ อืม
นี่ เอา
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel นำเด้อจ้า ถ้าว่าจาใดบ่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า
บอกเพิ่น
ถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเด้อจ้า
สำหรับมื้อนี้
สำหรับ
ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel
ครับมา
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>